ก็ขอเจริญพรญาติโยมสำหรับในวันนี้นั้นก็ขอฝากไว้ในหัวข้อธรรมเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมกับการใช้ชีวิตประจำวันควบคู่กันไปในเรื่องของการปฏิบัติธรรมหลายท่านนั้นคิดว่าเราจะต้องรอโอกาสเมื่อนั่นเมื่อนี่คือหมายความว่าต้องรอว่าวันนั้นวันนี้จะถึงวันพระแล้วค่อยไปปฏิบัติธรรมที่วัดอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นการที่เราลังรอการเวลาสิ่งที่เรานั้นปรารถนาการเวลาที่ยังมาไม่ถึงนั้นก็ถือว่าเรานั้นเป็นการฝันที่เลื่อนลอยหมายความว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาถึงเราหรือไม่เพราะการเวลาข้างหน้านั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนส่วนสิ่งปัจจุบันนั้นเป็นการเวลาที่แน่นอนและก็สามารถให้ผลได้เลยฉะนั้นการปฏิบัติธรรมนั้นอยากจะฝากไว้ว่าเราไม่ควรลังรอเรื่องของการปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่หรือโอกาสการปฏิบัติธรรมนั้นทำได้ทุกขณะเช่นเราอยู่ในการทำหน้าที่กิจการงานในการบริหารกิจการงานของเราหรือการค้าขายก็ดีนั้นเราสามารถเอาการเวลาในปัจจุบันนั้นปฏิบัติธรรมหรือบริหารให้เป็นบุญได้บริหารให้เป็นบุญอย่างไรเช่นเราประกอบการค้าก็ทำมาหากินด้วยความซื่อตรงไม่คดโกงไม่โกงตาชั่งไม่โกงราคาพูดแต่คำที่ไพเราะคือไม่ประกอบด้วยมุสาวาทาอันนี้ก็เรียกว่าเราสามารถประกอบด้วยสุจริตธรรมประกอบการงานด้วยการทำความดีในการรักษาศีลไปในตนเองด้วยการที่เราพูดว่าประกอบการงานควบคู่กับการปฏิบัติธรรมในตนเองก็จะให้ผลในเรื่องของบุญกุศลด้วยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความเมตตาให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการที่ทุกคนนั้นปรารถนาเมตตาปัจจุบันนี้มีคนมาแสวงหากันเยอะมากเรื่องของเมตตาคือมีสิ่งของอะไรที่เป็นเมตตาค้าขายบ้างมักจะถามกันจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้นั้นขึ้นอยู่ที่ตัวของท่านท่านนั้นมีเมตตาอยู่ที่ปากอยู่ที่สายตาของท่านเมตตาอยู่ที่ปากกับอยู่ที่ตาของท่านอย่างไรบางคนนั้นแค่สบตาเนี่ยก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจดีไม่ดีอย่างไรมองด้วยคนด้วยหางตาไหมมีความจริงใจหรือไม่หรือบางคนนั้นพูดจาด้วยความไพเราะน่าเชื่อถือฟังแล้วสบายใจไม่สร้างความขุ่นข้องหมองใจอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เรียกว่าเมตตานั้นอยู่ที่ดวงตากับที่ปากของตนอยู่แล้วแล้วก็ถ้ารวมกับเรื่องของการกระทำเข้าไปด้วยอันนี้ก็ดีเข้าไปใหญ่ฉะนั้นถ้าเราเองนั้นปรารถนาที่จะมีเมตตาสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คนอื่นนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวของเราเองแล้วก็การที่เราเองนั้นจะทำบุญนั้นก็ต้องอาศัยหลักของปัญญาร่วมกับศรัทธา ถึงจะเรียกว่าเป็นการทำบุญที่ได้บุญกุศลโดยแท้จริงหลายคนเข้าใจว่าการทำบุญนั้นต้องอาศัยเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการให้สิ่งของเท่านั้นจึงจะเป็นบุญจริงๆแล้วบุญที่ได้มากกว่าเรื่องของการให้ทานนั้น มีมากกว่าแล้วก็มีอานิสงส์เยอะกว่าโดยที่เราไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองก็สามารถที่จะเป็นบุญได้เช่นอะไรก็เช่นเรื่องของการที่เรานั้นรักษาศีลรักษาศีลในเรื่องของศีลห้าเนี่ยเป็นเบื้องต้นพูดง่ายๆว่าการไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์การไม่เบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินเงินทองคู่ครองภรรยาการไม่เบียดเบียนด้วยการพูดปดมดเท็จให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแล้วก็การไม่ทำสติของตนนั้นให้ขาดเลื่อนลอยไปคือดื่มสุราของมึนเมาทำให้เราขาดนั้นสตินี่เรียกว่าเป็นบุญใกล้ตัวหรือเป็นบุญที่อยู่ในตัวที่ถ้าใครรักษาแล้วมีอานิสงส์มากเมื่อเรารักษาศีลในตัวเองแล้วก็ย่อมเกิดปัญญาให้เรานั้นรู้จักผิดชอบชั่วดีการที่เรานั้นรู้จักผิดชอบชั่วดีก็เกิดปัญญาในการพิจารณาประสบพบกับเหตุการณ์อะไรปัญญาของเรานั้นมีความสติก็จะคิดแต่เรื่องดีๆออกมาแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีการที่อาตมานั้นตั้งหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมนั้นควบคู่กันไป หรือผนวกเอาเรื่องของสิ่งเหล่านี้ให้ควบคู่กันไปได้เป็นสิ่งที่ทุกๆท่านนั้นสามารถกระทำได้ที่อาตมานั้นมักจะพูดเป็นเสมอๆหรือว่าเป็นคติประจำใจก็ว่าได้ว่าการที่เรานั้นเป็นผู้มีศรัทธาต้องประกอบด้วยปัญญาเพราะทุกวันนี้เราหลงศรัทธาคิดว่าศรัทธาที่เรามีต่อบุคคลคนนั้นบุคคลคนนี้ต่อสถานที่ต่ออะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเรามุ่งเน้นไปทำโดยที่เราขาดปัญญาในการตรีตรองใคร่ครวญหลายๆท่านนั้นอาตมาอยากจะบอกว่าการทำบุญนั้นอยากให้ท่านพิจารณาให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นยกตัวอย่าง ว่าเงินที่เราทำไปเขาเอาไปทำเป็นประโยชน์หรือไม่ไม่ใช่ว่า เขาโฆษณาว่ารูปโครงการนโยบายนั้นดีแต่ว่าไปกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีความคืบหน้าก้าวหน้าแต่ประการใด ในเรื่องเหล่านี้อาตมานั้นค่อนข้างจะเน้นมากอย่างที่โรงพยาบาลวัดสมานตรามนี้ถ้าท่าน ผ่านมาทุกครั้งก็จะเห็นความเจริญก้าวหน้าแม้แต่ศูนย์ปฏิบัติธรรมของทวัดเองก็ตามปัจจุบันนี้เนี่ยนับแต่เวลาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมนั้นเหลือแต่การตกแต่งเหลือเวลาอีกนิดหน่อยก็จะแล้วเสร็จแล้วถ้าท่านมาท่านก็จะเห็นว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงมีทัศนียภาพที่งดงามบรรยากาศที่ดีมากและทางวัดสมานรัตนารามเองนั้นก็ส่งเสริมให้ทุกๆท่านนั้นเข้าวัดแล้วมาฟังเทศน์ฟังธรรมมีการจัดบวชชีพราหมณ์ปฏิบัติธรรมอย่างที่ผ่านมาก็จัดเป็นเวลาหลายวันทำสมาธิด้วยการเดินธูปด้วยการสวดมนต์ข้ามปีที่ผ่านมาก็อันนี้ก็เพิ่งจัดผ่านไป ในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลนั้นอาตมานั้นได้เริ่มโครงการได้ปีหนึ่งตั้งความหวังว่าเหลืออีก4 ปีนั้นก็จะสร้างโรงพยาบาลนั้นให้แล้วเสร็จแม้ว่าไม่เสร็จก็เหลือเวลาในการที่จะดำเนินการนั้นไม่ให้ล่วงเลยเกินไปมากปัจจุบันนี้การสร้างโรงพยาบาลนั้นได้สร้างเสร็จไปแล้ว5ชั้นแล้วก็สร้างพื้นฐานรากฐานต่างๆไว้เสร็จหมดแล้วในเรื่องของการก่อสร้างพื้นฐานในดินการสร้างโรงพยาบาลนั้นมีความคืบหน้าด้วยจิตที่มุ่งมั่นและประกอบด้วยศรัทธาที่ท่านญาติโยมทั้งหลายนั้นได้มุ่งมั่นกันมาทำบุญที่นี่ก็เพื่อหวังที่จะได้ทำบุญสร้างกุศลนอกจากเราจะมาไหว้พระแล้วดอกผลที่เกิดจากการที่เรานั้นมาทำบุญเป็นค่าดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นอาตมาพยายามมุ่งเน้นเสมอว่าถ้าเรามาทำบุญที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นั้นอยากจะให้ท่านนั้นทำบุญด้วยศรัทธาไม่มีการไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรว่าจะต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้เมื่อท่านมีความศรัทธาทำมาเท่าไหร่ก็นำไปต่อยอดเป็นประโยชน์ให้เกิดเป็นโรงพยาบาลซึ่งก็เหลือเวลาอีก4ปีโรงพยาบาลนั้นก็สร้างแล้วเสร็จใช้งบประมาณถึงประมาณ600ล้านบาทอันจะเป็นประโยชน์แก่ญาติโยมทุกๆท่านที่จะได้มาใช้สอยหรือสงเคราะห์แก่ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่แบ่งเชื้อชาติวรรณะศาสนาใดการที่อาตมานั้นพยายามที่จะวางโครงการต่างๆให้เกิดขึ้นอย่างเช่นโครงการเด็กนำคนโตหรือผู้ใหญ่เข้าวัดอันนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งอาตมานั้นได้สร้างมุมเด็กให้เด็กนั้นเข้ามาแล้วเกิดความประทับใจมีหุ่นยนต์สถานที่นั่งพักผ่อนเช่นน้ำตกสายน้ำลำธารต่างๆเหล่านี้แล้วก็มีการส่งเสริมชาวบ้านให้ชาวบ้านนั้นได้นำสินค้าทางการเกษตรนั้นมาขายปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถสงเคราะห์ประชาชนที่ได้ทำมาหากินเนี่ยเป็นสินค้าในท้องถิ่นพื้นที่นั้นถึงประมาณ400กว่าครอบครัวสร้างรายได้นั้นตกแก่ชุมชนอย่างมหาศาลแล้วก็สามารถทำให้เรื่องของปัญหายาเสพติดและการพนันในพื้นที่นั้นหมดไปถ้าหากว่าท่านมานั้นท่านก็จะเห็นความหลากหลายการใช้ชีวิตร่วมกับชุมชนสังคมนี้เราพยายามที่จะใช้วัดโรงเรียนแล้วก็ชาวบ้านนั้นมาทำเป็นโครงการแล้วก็ส่งเสริมสังคมให้เป็นประโยชน์การเผยแพร่ธรรมะนั้นอาตมานั้นไม่ได้ทิ้งปล่อยปละละเลยก็พยายามมุ่งเน้นจึงพยายามวางรากฐานของการสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเรียกว่าเป็นโครงการรักษาใจส่วนโครงการรักษากายนั้นคือสร้างโรงพยาบาลถึง2โครงการนี้จึงอยากจะให้เดินควบคู่กันไปฉะนั้นในเรื่องของการที่เรานั้นมีศรัทธาในเรื่องของการทำบุญนั้นอาตมานั้นก็ใช่ว่าจะส่งเสริมให้ท่านนั้นเข้าวัดแล้วมาสักแต่ว่าเอาตังมาบริจาคหรือมาทำบุญก็ไม่ใช่อาตมานั้นพยายามบอกโยมทุกท่านว่าเราทำบุญนั้นขอให้เราทำด้วยศรัทธาแล้วต้องมีปัญญาในการพิจารณา ครั้งนี้เรามายังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งกระทำให้คอยดูคอยสำรวจดูก่อนว่าสิ่งที่วัดนั้นทำนั้นมีอะไรเป็นโครงการที่สามารถเชื่อถือได้มาครั้งที่2นั้นมีความคืบหน้าหรือไม่ครั้งที่3เรามีความมั่นใจเราจะทำก็ค่อยทำก็ได้ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยพยายามอยากให้ท่านนั้นเข้าวัดแล้วก็ฟังธรรมถ้าเราไม่มีเวลานั้นก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เกริ่นตอนต้นแล้วว่าการใช้ชีวิตประจำวันนั้นสามารถปฏิบัติธรรมแล้วก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลได้ฉะนั้นการปฏิบัติธรรม หากว่าเราเองนั้นมัวแต่ลังรอโอกาส โอกาสนั้นข้างหน้าที่เราปรารถนาก็ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นเราจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตนั้นก็ย่อมดีในสิ่งที่เรากระทำด้วย หลายคนนั้นปรารถนาเรื่องของอยากจะรู้อนาคต อาตมาก็มักจะบอกโยมเสมอว่าเรื่องของการที่เรานั้นอยากจะรู้อนาคต เราจงทำปัจจุบัน โยมบางคนบอกอยากรู้อดีตว่าเป็นอย่างไร อาตมาก็บอกว่าโยมก็จงดูปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันท่านเป็นคนโรคภัยไข้เจ็บมาก อาตมาก็มักจะถามว่าโยมเป็นยังไงล่ะ จะดูอดีต ก็บอกว่าแหมตอนเนี้ยฉันเจ็บไข้ได้ป่วยมากเหลือเกิน แล้วก็ลำบากเงินทองก็ไม่ค่อยมี อันนี้เราก็ทำนายได้เลยว่าโยม สมัยก่อนในชาติก่อนหรืออย่างไรก็ตามในอดีตนั้นโยมเป็นผู้ที่เบียดเบียนชีวิตสัตว์มามาก ปัจจุบันนี้โยมจงตั้งอยู่ในศีลคืออย่าเบียดเบียนชีวิตเขาพยายามให้ชีวิตผู้อื่นให้มาก พยายามบริจาคให้ทาน ถ้าเราไม่มีทรัพย์ เราจงเป็นผู้ให้อภัยทานธรรมทาน ก็ถือว่าเป็นการสร้างมหากุศลโดยไม่ต้องอาศัยทรัพย์สินเงินทองก็ทำบุญได้ เราจงเป็นผู้ให้ทานคนอื่นโดยการไม่ถืออาฆาตโกรธพยาบาท ไม่ต่อว่าโกรธแค้นเคืองใคร ทำจิตใจของตนให้เป็นบุญกุศลอยู่ตลอดเวลา และเจริญแต่เมตตา เจริญเมตตาให้เกิดขึ้นในตนเอง ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นจะประสบพบกับสิ่งดีๆ อันนี้อยากให้ท่านนั้นลองทำดูเรื่องของเมตตานี่อาตมารับประกันได้ว่า ถ้าทุกคนนั้นหมั่นเจริญเมตตาเป็นเนืองนิด บางคนบอกว่าแล้วอารมณ์เมตตาเป็นอย่างไรล่ะ ฉันเจริญไม่เป็นจะทำอย่างไร การเจริญเมตตานั้นก็คือการที่เรานั้นใช้เมตตากับสิ่งที่เรารักที่สุดก่อน เช่นเมตตาต่อบุตรต่อคนที่ใกล้ตัว เช่นสามีภรรยา ถ้าเปรียบเทียบที่เห็นนั้นเห็นได้ง่าย ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเป็นลูกคนอื่นนี่มาทำความผิดแหมเราโกรธเหลือเกิน แต่ถ้าลูกหลานเราเองนี่โอ้เราให้อภัยได้ ฉะนั้นเราก็จงจับเอาเมตตาตั้งแต่คนที่ใกล้ชิดของเราที่เรามีต่อคนเหล่านั้น เช่นลูกหลานสามีภรรยาที่เรามี ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจับอารมณ์ได้ง่ายว่าเมตตาตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ เราก็จงเอาเมตตาเนี่ยใช้กับคนอื่น ตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะค่อยๆฝึกไปได้ เช่นเมตตากษัตริย์ที่เรารัก แล้วก็เผื่อเมตตาไปต่อสัตว์ที่เราไม่ได้เลี้ยง คือสัตว์ทั่วๆไป แล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆเจริญอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นพลังเมตตา พลังเมตตานั้นมีอานิสงส์มาก สามารถคุ้มดวงคุ้มภัย คุ้มอุปสรรคอันตรายต่างๆ เวลาท่านไปไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของเหตุเพศภัยอันตรายอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเรื่องของการที่เรานั้นจะใช้ชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ดี เกี่ยวกับเรื่องของการบำเพ็ญกุศลก็ดีนั้น สามารถกระทำได้เลย ไม่ต้องรอโอกาส ไม่ต้องรอเวลาข้างหน้าที่จะมาถึง ฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่อาตมาได้เจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้ฟังนั้นก็ถือว่าเป็นข้อคิดธรรมะ การเวลานั้นมีจำกัดขอฝากไว้ในท้ายรายการว่าหากว่าท่านใดที่จะมาไหว้พระหรือทำบุญมาปฏิบัติธรรมอย่างวัดสมานตารามแห่งนี้สามารถที่จะเดินทางจากวัดหลวงพ่อโสธรก็มาเพียง8กิโลก็จะถึงทางเข้ามาทางเส้น304หรือเส้นที่ไปพนมสารคามเส้นที่ขึ้นไปโคราชปราจีนอย่างนี้เป็นต้นจะอยู่ทางซ้ายมือจะมีลูกศรบอกมากมายส่วนท่านที่จะนั่งรถประจำทางมาเองนั้นก็มารถโดยสารรถเมล์มาลงที่ขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ต่อรถที่หน้าเซเว่นนั้นจะมี2แถวมาที่วัดโดยตรงทุกชั่วโมงตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงเย็นแล้วก็ที่หน้าโบสถ์วัดหลวงพ่อโสธรนั้นก็จะมีรถตู้มาวัดสมาน8โมงเช้าถึง4โมงเย็นเช่นเดียวกันฉะนั้นท่านที่มาเที่ยวยังวัดสมานตารามแห่งนี้หากว่าจะสอบถามข้อมูลนั้นสามารถสอบถามได้ที่เบอร์ 0819830400 และก็หากท่านจะร่วมทำบุญในการร่วมสร้างโรงพยาบาลนั้นก็สามารถโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาฉะเชิงเทราเลขที่บัญชี 283 462 0011 283 462 0011 ชื่อบัญชีสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะทำบุญได้ตามศรัทธาของท่านก็ขอเจริญพรและก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนั้นจงมีแต่ความสุขความสวัสดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้ท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามีแต่ความสุขกายและความสบายใจทุกๆท่านขอเจริญพร
ใครขอพรสำเร็จผ่านพ้น ปู่ฤาษีพ่อแก่ดูแลคน ปู่ช่วยดลการเงินการงานองค์กวนอิมองค์ยืนใหญ่ที่สุด ประธานบุตรโชคลาภมหาศาลพระราหูแก่ปีชงคุ้มภัยผ่านสร้างตระหง่านใหญ่สุด